เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวบัตร Tevau นะครับ ซึ่งเจ้าตัวบัตร Tevau ก็เป็นบัตรคริปโตนะครับ เราสามารถกดคริปโตมาเป็นเงินสดได้แล้วโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบ พี ทู พี นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้นะครับ เคยมีข่าวเกี่ยวกับระบบ พี ทู พี เนี่ย เกี่ยวกับบัญชีม้าหรืออะไรต่างๆ นานาทำให้บัญชีธนาคารของเราเนี่ยโดนระงับกันไปด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีของ Tevau นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปใช้งานได้แล้วนะ ซึ่งในตัวบัตรนะครับก็จะมี สอง แบบนะครับก็คือบัตรเสมือนแล้วก็บัตรแข็ง ซึ่งส่วนตัวนะครับผมก็ได้ซื้อบัตรเสมือนไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดซึ่งถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบคลิปละกัน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อท่านผู้ชมนะครับกดลิงก์เข้ามานะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ จากนั้นนะครับบรรทัดแรกเนี่ยให้เราใส่ที่อยู่อีเมลที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราตั้งค่ารหัสผ่าน ถ้ามันบอกว่าไม่จำเป็นเนี่ยแต่ผมแนะนำนะครับให้เราตั้งค่าไปนั่นแหละนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับผสมกันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กดไปที่รับรหัสยืนยันนะครับ ทีนี้ก็รอรหัสยืนยันส่งไปที่อีเมลนะครับแล้วก็นำรหัสนั้นนะครับมากรอก จากนั้นเนี่ยรหัสเชิญตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครใส่ของผมเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากท่านผู้ชมใส่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับอังเปาแล้วก็คูปองส่วนลดด้วยนะครับโอเค จากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะติ๊กอยู่แล้วนะครับ ถ้าของใครไม่ติ๊กก็ติ๊กไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็กดไปที่คำว่าลงทะเบียนได้เลย จากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับก็ไปดาวน์โหลดคำว่า Tevau ได้เลยนะ ก็สะกดตามนี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็เข้าระบบให้เรียบร้อย การเข้าระบบเนี่ยก็ให้เรานะครับกดไปที่ตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ภาษาไทยนะครับ ก็เลือกเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็กดไปที่ล็อกอินนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือหน้ากระเป๋าเงินของเราเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับต้องการที่จะใช้บัตรเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยให้เรากดมาที่คำว่าบัตรนะครับ ระบบจะให้เราไปยืนยันตัวตน เราก็ยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยนะครับ หลังจากยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น pop-up แบบนี้มานะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าฝากเงิน จากนั้นนะครับเราก็ใช้เป็นกระเป๋าคริปโตอื่น ๆ ได้เลยที่เราใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี Binance ไทยก็จะสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเราโอนเงินไทยเข้าไปที่ Binance ไทยนะครับ แล้วก็ซื้อเป็น USDT นะครับ จากนั้นนะครับเราก็โอนจาก Binance ไทยนะครับเป็น USDT บี อี พี ยี่สิบ นะครับ เข้ามาที่ที่อยู่ของเราเองนะครับ ซึ่งที่อยู่ของท่านผู้ชมจะไม่เหมือนของผมอยู่แล้วนะครับนะครับ ก็กดไปที่คัดลอกที่อยู่แล้วก็โอนเข้ามา ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอาบัตรไปซื้อของช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าไปแตะในเซเว่นเนี่ยก็ต้องโอนเผื่อมานะครับ เพราะว่าเราต้องเติมเข้าไปในบัตรด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เติมเข้าไปในบัตรเนี่ยก็คือเงินของเรานั่นแหละนะครับ ที่เราเอาไว้ใช้จ่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเงินซื้อบัตรนะครับก็คือ ซื้อแล้วนะครับก็คือซื้อเลยนะครับไม่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีนะครับผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับซื้อทีเดียวก็คือคุ้มจบเลยนะครับบัตรแข็งเหมือนกันนะครับผมก็สั่งซื้อไปแล้วนะครับตอนนี้ก็รอบัตรมาส่งที่บ้านอยู่ถ้าเกิดว่าบัตรของผมถึงบ้านแล้วเนี่ยผมก็จะมารีวิวอีกในคลิปหน้านะครับผมแต่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับรูปแบบบัตรก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งทีนี้การจ่ายของในเซเว่นหรือว่าร้านค้าอื่นๆนะครับก็แค่นำบัตรเนี่ยไปแตะนะครับหรือว่าไปเสียบนั่นเองนะครับก็สะดวกสบายมากๆซึ่งบัตรแข็งเนี่ยข้อดีของมันก็คือสามารถกดเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วประเทศได้เลยนะครับทีนี้นะครับค่าธรรมเนียมในการกดเนี่ยก็ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรทเหมือนเหมือนกับค่ายอื่นอยู่แล้วนะครับค่ายอื่นก็เหมือนกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าในโลกคริปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าธรรมเนียมค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแต่แลกกับการที่ว่าความปลอดภัยของเงินของเราเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากๆนะครับยิ่งใครที่ชอบเที่ยวเนี่ยหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมีติดไว้สักบัตรนึงนะครับผมมองว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็สะดวกมากด้วยนะบัตรเสมือนนะครับราคาเต็มอยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใส่คูปองไปนะครับก็จะเหลือแค่แปดดอลลาร์คุ้มมากก็สำหรับคูปองนะครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างถ้าเกิดว่าใครยังไม่ไปกดรับนะครับมันจะมีแบบนี้นะครับก็ให้เราเลื่อนนะครับเลื่อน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 ดูนะครับถ้าเรางงเนี่ยก็แตะไปทุกอันก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับเราก็แตะไปนะครับโอเคนะครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับก็เลื่อนลงมาให้หาที่เกี่ยวกับโบนัสนะครับโบนัสผู้ใช้ใหม่เราก็กดรับให้เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดผ่าน เค วาย ซี เนี่ยก็คือกดรับได้ด้วยนะครับตรงนี้นะสามารถเอาไปลดบัตรจริงนะครับส่วนอันนี้นะครับเอาไว้ลดบัตรเสมือนนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าส่วนมากอะถ้าเกิดว่าซื้อบัตรเสมือนแล้วก็ หลายคนนะครับก็จะซื้อบัตรจริงด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่อไปข้างหน้าแล้วเราต้องการที่จะกดเงินสดโดยที่เราไม่อยากจะมีความเสี่ยงกับบัญชีธนาคารโดนระงับเนี่ยก็ใช้เป็นบัตรแข็งเนี่ยมันจะดีกว่านะครับผมหลังจากที่เราเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับแล้วทีนี้เราต้องการที่จะซื้อบัตรเนี่ยให้เราแตะไปที่เปิดบัตรนะครับหรือว่ากดไปที่บัตรใหม่ก็ได้ด้านบนนะครับมันก็จะเจอแบบนี้ถ้าเราต้องการที่จะซื้อบัตรเสมือนนะครับก็กดไปที่คำว่าบัตรเสมือนแต่ถ้าเราต้องการที่จะซื้อบัตรเพิ่มเป็นบัตรแข็งก็กดไปที่บัตรกายภาพนะครับให้เรากดไปที่สมัครบัตรเสมือนนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้เราก็ใส่ที่อยู่ของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับตรงนี้ให้คีย์เกี่ยวกับหกหกไปนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะเป็นประเทศไทยนะจากนั้นเนี่ยก็นำรหัสคูปองที่เราได้มานะครับนำมากรอกมันก็จะลดให้เรานะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นั่นเองแล้วก็กดไปที่ชำระเงินแค่นั้นเองท่านผู้ชมส่วนบัตรแข็งก็เหมือนกันนะครับผมวิธีการเหมือนกันเลยก็ใส่รหัสคูปองที่เราได้มานำมาใส่นะครับแล้วก็ซื้อได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้งานนะครับก็เราต้องกดไปที่เติมเงินนะครับก็สามารถโยกเงินมาจากกระเป๋าเงินหลักของเราเนี่ยเข้ามาที่หน้าบัตรได้นะครับไม่ว่าจะสั่งอาหารซื้อของไปกินข้าวตามห้างหรือว่าร้านอาหารทั่วไปนะครับสามารถใช้จ่ายได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดใครผูกไม่เป็นนะครับใน YouTube เขามีสอนนะครับเกี่ยวกับผูกบัตร วีซ่าหรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยเข้าไปที่แอปนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายตามร้านค้าทั่วไปนะครับซึ่งเราต้องผูกบัตรนะครับเข้าไปที่ Apple Wallet นะครับ หรือว่า Google Wallet ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้อดีของเจ้า Tevau นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ จากการ staking นะครับ ก็คือการได้รับนั่นเองตรงนี้นะ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีเงินเย็นเยอะๆนะครับ อยากจะมา staking กินดอกเนี่ย ก็สามารถใช้งานในส่วนของเมนูนี้ได้นะครับ ก็สามารถกดไปที่สมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งเงินที่เราอยู่จากกระเป๋าเงินเนี่ย เราสามารถนำมา staking ได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Tevau ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไม่แพ้กับค่ายอื่นๆเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ